ทุกท่านและสวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูเจนเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาการงานอาชีพค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ยังอยู่หน่วยการเรียนรู้เช่นเคยนะคะ แต่จะเป็นเรื่องสุดท้ายในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งของเราแล้วนะคะ โดยวันนี้ครูเจนจะสอนนักเรียนเกี่ยวกับจิตสำนึกในการใช้พลังงาน และทรัพยากรอย่างประหยัดและคุ้มค่าค่ะอ่ะจิตสำนึกในการใช้พลังงานและทรัพยากรอย่างคุ้มค่านะคะ เป็นความเข้าใจถึงสาเหตุ หรือเหตุผลของการประหยัด การร่วมมือกันเพื่อรักษา ควบคุม ดูแล หาวิธีใช้พลังงานและทรัพยากรทรัพยากรที่มีอยู่อย่างเหมาะสม และเป็นไปตามความจำเป็นค่ะ รวมถึงการมีส่วนร่วมในกิจกรรม หรือโครงการที่จัดขึ้น เพื่อรณรงค์ให้เกิดการประหยัด ตลอดจนการกระตุ้นและสนับสนุนให้ทุกคนในครอบครัว สังคม และประเทศชาติ มีส่วนร่วมในการใช้ทรัพยากร และพลังงานให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ พลังงานนะคะ พลังงานจากน้ำตกสามารถนำมาสร้างกระแสไฟฟ้าได้ น้ำจากเขื่อนสามารถนำมาสร้างกระแสไฟฟ้าได้ แล้วก็พลังงานแสงอาทิตย์สามารถนำมาสร้างกระแสไฟฟ้าได้เช่นกันนะคะ สิ่งเหล่านี้ที่คุณครูเจนยกตัวอย่างขึ้นมานะลูก เราเรียกว่าพลังงานนะคะ สำหรับต่อไปนะคะ ก็จะเป็นสาเหตุที่ต้องใช้พลังงานและทรัพยากรอย่างประหยัดนะคะทำไมเราถึงต้องใช้ให้ประหยัดทำไมเราถึงต้องอาใช้ในสิ่งที่มันจำเป็นแค่นั้น เรามาดูกันเลยนะคะ มนุษย์นะคะมีจำนวนเพิ่มขึ้น ความต้องการในการใช้พลังงานและทรัพยากรที่มีวันหมดไป เช่น น้ำมัน ป่าไม้ แร่ จึงเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะคะ ซึ่งพลังงานที่ครูเจนกล่าวมาแล้วนะคะ พลังงานพลังงานเหล่านี้จัดเป็นพลังงานที่ใช้แล้วหมดไปนะคะ ดังนั้นเมื่อประชากรเพิ่มขึ้นเยอะๆ เราจึงควรใช้พลังงานเท่าที่จำเป็นเท่านั้นนะคะ ข้อที่สองค่ะ มนุษย์ใช้พลังงานและทรัพยากรอย่างสิ้นเปลือง ทั้งในการดำเนินชีวิตประจำวันและการทำงานนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่สาม ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับพลังงานและทรัพยากรที่มนุษย์ต้องใช้เป็นประจำสูงขึ้นตามภาวะเศรษฐกิจของโลก ยกตัวอย่างเช่น ราคาน้ำมัน ค่าน้ำประปา ค่าไฟฟ้า อย่างนี้นะคะ เมื่อเราใช้พลังงานเยอะ เราก็ต้องใช้จ่ายเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายเยอะเพิ่มขึ้นตามลำดับนะคะ ต่อไป สี่ การสร้างพลังงานและทรัพยากรทดแทนยังไม่แพร่หลาย เช่น การสร้างเขื่อนเพื่อผลิตไฟฟ้า การสร้างอุปกรณ์เก็บกักพลังงานแสงอาทิตย์ ไว้ใช้การสร้างพลังงานชีวมวล การแปรรูปวัสดุเหลือใช้เพื่อนำกลับมาใช้ใหม่นะคะ ซึ่งวิธีการเหล่านี้ยังไม่เป็นที่นิยมในสังคมไทยในปัจจุบันนะคะ ดังนั้นเราก็จึงต้องใช้ทรัพยากรทุกอย่างให้คุ้มค่ามากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ ต่อไปนะคะ แนวทางการมีส่วนร่วมในการประหยัดพลังงานและทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ง่ายๆเลยนะคะ เด็กๆ เราจะเอาเรื่องใกล้ตัวของเราก่อนนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งก็คือการใช้น้ำใช้ไฟฟ้านะคะ กระดาษอย่างนี้เราก็ต้องใช้อย่างประหยัดและใช้เมื่อจำเป็น อย่างน้ำอย่างนี้นะคะ เราก็ควรปิดน้ำเมื่อเราไม่ใช้แล้ว หรือการซักผ้าอย่างนี้นะคะ เราก็ควรนำน้ำที่เหลือจากการซักผ้าอย่างนี้ไปรดน้ำต้นไม้ ส่วนไฟฟ้าเราก็ทำได้ง่ายๆค่ะ ก็คือปิดไฟทุกครั้งเมื่อเราออกจากห้อง หรือเมื่อเราไม่ใช้แล้วนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะะการใช้น้ำอย่างประหยัดนะลูก ก็อย่างที่คุณครูพูดนะคะ ก็คือนำอาอาจจะนำน้ำที่เราเหลือจากล้างจานหรือซักผ้าไปรดน้ำต้นไม้อย่างนี้นะคะ แล้วก็ไม่ทิ้งเศษอาหารทิ้งกระดาษหรือสารเคมีทุกชนิดลงในชักโครกนะคะ เพราะจะทำให้สูญเสียน้ำในการกดล้างสิ่งเหล่านี้ และทำให้ท่อชักโครกของเราอุดตันเองนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ เราควรตรวจสอบการรั่วของน้ำโดยดูจากท่อน้ำก๊อกน้ำสายยาง ถ้าพบก็ควรรีบแจ้งผู้ปกครองให้ซ่อมแซมในทันทีนะคะ ต่อไปนะคะะ วิธีการประหยัดกระดาษง่ายๆเลยนะคะ เราก็ใช้กระดาษถ่ายเอกสารทั้งสองหน้านะคะอ่าแล้วก็ส่งเอกสารชิ้นเดียวอ่านกันหลายๆคน โดยไม่ต้องทำสำเนา มันก็จะเป็นการประหยัดกระดาษในทางหนึ่งอีกด้วยนะคะ ค่ะอ่า ต่อไปนะคะเด็กๆอ่ะต่อไปก็จะมีอ่าการจะเป็นหัวข้อการมีส่วนร่วมในการจัดทำโครงการเพื่อรณรงค์ให้เราประหยัดทรัพยากรและพลังงานนะคะ ก็หลักๆเลยนะคะที่เราเห็นบ่อยๆก็คือโครงการโรงเรียนสีเขียวเป็นการรณรงค์เพื่อเสริมสร้างทัศนคติและค่านิยมในการใช้ไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพแก่เยาวชนของชาติตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงระดับมัธยมศึกษาโดยผ่านระบบศึกษาการศึกษาของประเทศเพื่อปลูกฝังอุปนิสัยการใช้ไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพให้ยั่งยืนนั่นเองนะคะ แล้วอีกอย่างโครงการหนึ่งนะคะก็จะเป็นโครงการ ห้าห้าห้า นะคะ ก็จะเป็นช่วยลดค่าใช้ไฟฟ้าอ่ะค่าไฟฟ้าของคนไทย ร่วมใจลดภาวะโลกร้อน ซึ่งมีเป้าหมายหลักเลยนะคะ ก็คือส่งเสริมให้เกิดการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าเบอร์ ห้า ในช่วงฤดูร้อนเพื่อให้เกิดการประหยัดพลังงานของประเทศนั่นเองนะคะ แล้วก็โครงการช่วยลดภาวะโลกร้อน แล้วก็โครงการปลูกป่าอย่างถาวรนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากจบหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งของเราไปแล้วนะคะ ครูเจนก็มีแบบทดสอบเพื่อเก็บคะแนนสำหรับหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ มีอยู่ทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ ห้า ข้อ ห้า คะแนนนะคะ เด็กๆ ข้อละ หนึ่ง คะแนนนะคะ ครูเจนก็จะส่งภาระงานลงไปในไลน์กลุ่มของเรานะคะ ให้นักเรียนเขียนโจทย์นะคะ แล้วก็เขียนคำตอบที่ถูกต้องมาเพียงหนึ่งข้อเท่านั้นนะคะ สมมุติว่าข้อที่หนึ่งนะคะ ครูเจนยกตัวอย่างนะคะ เพราะเหตุใดจึงควรแยกประเภทของอาหารก่อนเก็บในตู้เย็นนะคะ ถ้าสมมุติว่านักเรียนตอบข้อที่หนึ่งอย่างนี้นะคะ นักเรียนก็ตอบแค่ว่า หนึ่ง เพื่อให้หยิบใช้ได้ง่ายและเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ก็คือเขียนแค่โจทย์แล้วก็คำตอบที่ถูกต้องนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูเจนก็จะขอลานักเรียนทุกคนไปก่อนนะคะ ถ้ามีข้อสงสัยก็ทักไลน์ส่วนตัวมาเลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ